ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธที่ 10 ของเดือนกันยายนซึ่งตรงกับแรม3ค่ำเดือน 10 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณ ก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่องก็ควรจะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ พูดถึงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็จะแลดูดีจะราบรื่นดีแต่จะมีงาน จุกจิกเข้ามาหาท่านอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกับใครก็ต้อง ระมัดระวังไว้สำหรับคนที่ใกล้ชิดกับตัวเราในเรื่องของการทำงานในวันนี้ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน <coughs> ในเรื่องของการเงินการทองก็ราบรื่นดี วันนี้จะไม่มีอุปสรรคอะไรถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของการลงทุน ก็จะมีกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้าตลอด เรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง สำหรับคนที่มีครอบครัวก็จะมีความรักที่หวานชื่น ส่วนคนโสดนั้นก็จะมีแววที่จะมีคนเข้ามาสนใจท่านในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานดี จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าท่านทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงอีกด้วย ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะทำอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้นถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีมีกำไรมากมายในช่วงของวันนี้เรามาดูในด้านของคนรักความรักของท่าน ในช่วงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะปรึกษาในเรื่องของการงานก็จะมีความช่วยเหลือให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคม ถึงจะมีคนยอมรับในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นคนแข็งกระด้างหรือว่าเป็นคนพูดจาโผงผางก็จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาคบกับตัวท่านในเรื่องความรักความใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะมีคนเข้ามาหมายปองจับจองท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคล ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้คือสีน้ำตาลอีกเช่นเดียวกันสีน้ำตาลจะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานในช่วงของวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เสมอจะมีทั้งงานนอกบ้านและมีทั้งงานต่างจังหวัดอาจจะต้องออกไปเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ การเงินก็ถือว่าดีในช่วงนี้จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเรียกว่าการเงินดี ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของวันนี้ท่านระวัง ในช่วงนี้ตัวของท่านจะมีเสน่ห์จะมีคนไม้ปองจับจองกันอีกมากมายถ้าหากว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ ก็จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นวุ่นวายเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านต้องเป็นคนที่ดีๆไม่ต้องไปเจ้าชู้กับใครถ้าหากว่าเจ้าชู้แล้ว เรื่องวุ่นวายจะเกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวัน อังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้สีที่ดี สีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนได้ในวันนี้ก็คือสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงิน สามสีนี้จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้คุณจะมีงานที่หนักทำอะไรต้องระมัดระวัง อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีกงานเก่าๆที่ท่านทำ ก็ยังค้างๆยังไม่มีความสำเร็จแต่ในเรื่องของการงานถือว่าดี ถึงจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านก็ทำได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านเรียกว่าการเงินการทองนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของความรักก็อบอุ่นดีจะมีสมาชิกใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับท่านในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดท่านจะเจอเนื้อคู่ท่านเป็นคนเนื้อหอมในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหมายปอง จับจองท่านอีกให้ท่านเลือกดูให้ดีบางคนก็เข้ามาดีบางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้การมีคู่ครองให้ท่านมองดูให้ดีเสียก่อนนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูในด้านมาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของสีสีที่เป็นมงคลสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่ถูกเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในช่วงของวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานของท่านวันนี้จะยุ่งยากสักหน่อยบางท่านก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันแต่จะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้การเซ็นสัญญาเอกสารอะไรท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสต้องตรวจดูให้ดีถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญา ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นการซื้อจะเป็นการขายอะไรก็แล้วแต่ต้องตรวจดูให้ดี ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็เปรียบเสมือนว่ามีเงินเข้าออกอยู่เรื่อยๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสก็ถือว่าคนรักของท่านนั้นดีให้กำลังใจ <coughs> ทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงของวันนี้ถือว่าคนที่เกิดในวันพระฤหัสจะมีโชคมีลาภอีกด้วย นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลเป็นทิศที่ทำให้ท่านมีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ในเรื่องของการงาน งานที่คุณทำนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างมากท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้จะมีประโยชน์จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอีกด้วยหยิบจับอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ การเงินนั้นก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงท่านลงทุนอะไรก็จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนนั้นเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักนั้นก็จะมีความสุขมากๆท่านใดที่เป็นโสดในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้สละโสด จะมีคนเข้ามาจับจองหมายปองกันอีกมากมายในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือ สีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ นำตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในด้านการงาน การงานวันนี้คุณจะมีโอกาสที่จะทำงานที่ท่านชอบ บางครั้งบางคราวนั้นต้องออกนอกบ้านนอกสถานที่ ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านทำอะไรก็มีความสำเร็จมีโชคมีลาภการเงินช่วงนี้จะมีบางครั้งท่านจะต้องมีความรับผิดชอบ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ให้ท่านระมัดระวัง <coughs> ในเรื่องของการเงินการทองอาจจะมีการเซ็นสัญญาอะไรให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ในด้านของความรักความใคร่ ก็ต้องระวังเพราะว่าจะมีคนบางคนนั้นมาพูดจาทำให้เรานั้นเข้าใจผิดซึ่งกันและกันในช่วงของวันนี้ต้องใจหนักๆใจเย็นๆไว้ใครพูดอะไรอย่าไปหลงเชื่อ ถ้าหากว่าเราหลงเชื่อหรือว่าเราหูเบาอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรทำอะไรในวันนี้ให้ท่านมีความสำเร็จดัง ความที่ท่านตั้งใจเข้าไว้ นึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมา นึกถึงทองก็ให้ไหลมากองหน้าบ้านขอให้ท่านมีความสุขมีความสำราญตลอดไป เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี